สวัสดีครับ นี่มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ลูกค้าลูกค้าบอกว่าไม่เห็นรถเลยพี่ครับ เมื่อกี้เราพาลูกค้าไปดูนะฮะว่าถ้าเกิดเรานั่งอยู่บนเจ้ารถคันนี้จะมีคนมองมาเยอะแยะขนาดไหนนะครับ ขออนุญาตแล้วกันนะ ผมก็ไม่ลืมถ่ายรถให้ลูกค้าดูนะครับ มามาเล่นโฟกัสคนดูรถมากกว่านะฮะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาตอบให้ลูกค้าเห็นชัดๆหน่อยว่าเจ้ารถ Hyundai Vroadster หนึ่งจุดหก ตัวเทอร์โบ ป้ายแดงราคาเกือบ สอง ล้านนะครับ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้สวยงามขนาดไหน นี่ฮะ ที่คนมองกันทั้งถนนเนี่ยคือรูปร่างหน้าตาแบบนี้พี่ นี่ครับ สวยไหม แล้วผมบอกเลยนะว่าเจ้ารถคันนี้ไม่ใช่สวยเฉพาะภายนอกอย่างเดียว ภายในครับพี่ครับ ภายในเจ้ารถคันนี้เนี่ย ผมติดหน้าจอ Android นะครับ สเปคเดียวกับ iPad ไว้เลยนะ ขนาด แปด จิกนะครับ ติดไว้ทัชสกรีนคือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลูกค้าไม่มีหน่วงเลยครับ แล้วก็ใส่ลำโพงคู่หน้าเป็นลำโพง คือเขาบอกว่าดีกว่าบอสอ่ะ ผมจำยี่ห้อไม่ได้จริงๆนะครับ ตอนผมไปติดผมบอกว่าเอาดีที่สุดในร้าน เขาก็เลยซัดมาให้ผมนะฮะคู่นี้นะครับ เปลี่ยนลำโพงให้เครื่องเสียงใสๆเลยครับพี่ ภายในใหม่ๆมีซันรูฟบานใหญ่ๆนี่เดี๋ยวดูหลังคานิดนึงนะครับ ลูกค้าครับสังเกตตั้งแต่กระจกบานหน้าใหญ่ๆนะฮะขึ้นมานะครับ มีคานเล็กๆ สีดำนะครับ แล้วก็กระจกกระจกเอ่อ moonroof sunroof moonroof เป็นกระจกทั้งบานเลยนะฮะหลังหลังคาเลยทั้งเส้นทั้งบานเลย มาพาดถึงกระจกหลังโอ้โหพี่คันนี้สวยมาก ดีไซน์เขาสวยมากๆ เดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอที่ถ่ายบนท้องถนนให้กับลูกค้าดูด้วยนะ ว่าคันนี้สวยงามขนาดไหน อารมณ์อ่ะ feeling เหมือนขับพวกซูเปอร์คาร์เลยลูกค้า หล่อมาก สนุกมากขับมันมากๆ แรงสุดๆ ใครอยากได้โทรหาผมเลยนะ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ตัวแล้วก็ เจ็ด ครับ คันนี้รอลูกค้าอยู่ขายราคาเท่า Vios พี่คิดดูแล้วกันรถซูเปอร์คาร์มีราคาเท่า Vios ไหม คันนี้แหละครับพี่ขาย หกแสนกว่าบาทโคตรถูกเลย ใครอยากได้โทรมา ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม